อุ้ย
คลิปนี้ผมจะมาตกปลาช่อนตอนเย็นก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันมา โอเคทุกคนมาดูไม้แรกครับผมไม้แรกก็ตีไปแล้วก็ค่อยๆกอมาผมก็ไม่มีตัวกัดนะครับหลังจากนั้นตีมาที่สองไปนะผมแต่ว่าผมมาที่สองนี่ก็ฟูอีกแล้วนะครับผมหลังจากนั้นก็นั่งแก้ฟูครับผมก็ใช้เวลาแค่ประมาณสามสิบนาทีเลยนะครับผมก็เปิดจะแก้ได้ก็นานครับผมหลังจากแก้ฟูเสร็จก็มาตกปลาต่อเลยนะครับผมแล้วทุกคนมาดูไม้แรกครับผมไม้แรกหลังจากแก้ฟูเสร็จแล้วผมก็ตีไปแล้วทุกคนนะตีไปถึงฝั่งแล้วค่อยๆกอมาแล้วทุกคนดูจังหวะนี้ครับผมนี่ทุกคนมีปลาเล็กกัดนะครับผมก็อันนี้ผมไม่ได้ตีซ้ำนะผมหลังจากนั้นผมก็ค่อยๆกอมาแล้วก็ตีไม้ที่สองไปอยู่อีกฝั่งครับผมก็กอมาทุกคนดูจังหวะนี้ให้ดีๆครับผม
เฮ้ยมีการมีการมีการ
นี่ครับมีปลาช่อนตัวใหญ่กัดผมแต่ว่ากัดไม่โดนนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับผมก็ประมาณกลางๆนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็ตีย้ำไปไม้ที่หนึ่งครับผมไม้ที่หนึ่งตีย้ำไปก็ไม่กัดนะครับทุกคนไม้ที่หนึ่งไม้แรกไม่กัดก็ตีไม้ที่สองไปไม้ที่สองก็ไม่กัดไม้ที่สามตีไปอีกครับผมไม้ที่สามนี้ก็ไม่กัดเหมือนกันนะครับผมหลังจากนั้นก็เปลี่ยนสีเหยื่อลองดูครับผมเผื่อมันจะกัดนะครับหลังจากเปลี่ยนสีเหยื่อเสร็จก็มาตกปลาต่อผมหลังจากนั้นก็มีปลาขึ้นมาจิบนะทุกคนนะก็ตีไปครับผมจังหวะนี้ก็พอดีเลยครับผมกองมาแล้วทุกคนดูจังหวะนี้ครับ
อุ้ย
พอมีปลากัดผมก็ส่งสายเลยครับผมก็ทุกคนดูครับสายพีไปพันกับแขนรอกครับทุกคนแล้วปลามาลากจนสายพีตึงผมผมก็เลยตัดสินใจอัดเลยครับผมก็เรียบร้อยครับทุกคนทีแรกเห็นนึกว่าเป็นปลาช่อนขึ้นมาจิบนะครับทุกคนแต่ว่าพอเห็นมันกัดเท่านั้นแหละครับผมโอ้รู้เลยครับเป็นชะโดนะครับผมตัวนี้ก็ชะโดน่าจะมีประมาณโลกว่าขึ้นแน่นอนครับผมตัวนี้นี่ทุกคนสายพีขาดนะครับผมโอ้โหตกต่อไม่ได้ครับผมเพราะว่าผมถือเบ็ดมาอันเดียวนะทุกคนนะก็สรุปครับคลิปนี้แห้ว